嗨，大家好，欢迎大家收看开心学汉语直播视频第85集。สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Poppy Yang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ Poppy Yang 老师ก็จะมาสอนเขียนตัวอักษรจีนค่ะ今天我们要学习的主题呢就是写汉字啊写汉字นะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการเขียนอักษรจีนที่น่ารู้นะคะวันนี้จะเป็นตัวอะไรบ้างเราก็เตรียมมาทั้งหมด10ตัวด้วยกัน今天我准备了10个基础汉字10个基础汉字ก็คือเตรียมทั้งหมด10ตัวอักษรพื้นฐานนะคะที่น่ารู้นะคะกูแจ็คซัวชัดเจนนะคะซึ่งหลายเลย晚上好สวัสดีค่ะก็วันนี้สัญญาณน่าจะโอเคเมื่อกี้คือที่มาช้านะคะ就是因为刚才个没有信号เมื่อกี้ไม่มีสัญญาณไม่ให้ไลฟ์ค่ะไลฟ์ไม่ได้นะคะเอ๊ว่าแต่ว่าเมื่อกี้มีใครไปดูเหรอซื้อไลฟ์กับมาไม่ฟังเราซื้อหรือเปล่าไลฟ์ภาษาไทยเฮฮามากเลยนะคะมันกันอยู่2คน เนาะสามารถไปดูอีกเพจหนึ่งของ Poppy Yang เราซื้อได้นะคะก็คือเป็น@Poppy Yang Thai language นะคะเนี่ยก็สามารถไปฝึกฟังภาษาจีนกันได้นะคะคีเคโอ你好你好สวัสดีค่ะเช็คสัญญาณนิดนึง今天我们要学习写汉字นะใครอยากเรียนพื้นฐานการเขียนภาษาจีนก็มาเรียนด้วยกันได้แล้วก็เป็นการทบทวนไปละกันถือว่าเป็นการทบทวนด้วยกันเนาะอ้าวมาดูซิ นะมาดูก่อนนะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคมากันละ นะคะ信号很好哦你们怎么样？你好你好โอ้มากันหลายคนแล้วชัดเจนนะคะงั้นเดี๋ยว不要忘记นะ来过来看直播的朋友们不要忘记给 Poppy Yang 老师点赞送大爱还有分享นะคะคลิกไลค์ให้ love แล้วก็แชร์เลยนะคะแบ่งปันความรู้ให้กันนะคะวันนี้ก็มาเขียนตัวจีนนะอ่ะมาดูกัน พร้อมหรือยังนะคะตัวแรกที่เราชื่อจะสอนในวันนี้นะคะคือตัวนี้อ้าว不是不是不是这个โอ้ยโอ้ยอะไรเดี๋ยวอึ๊บไปนี่ตึ๊ดโอเคนี่เลยนะคะจริงๆเนี่ยก่อนที่จะสอนตัวอักษรจีนพวกนี้เนี่ยนะคะอ่ะไอ้เหมือนมาแล้ว เอามาดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวนะเอโอเคโอเคได้ละสีแดงเลย我用红色มาฝึกเขียนก่อนนะอ่ะนะคะเดี๋ยวคราวนี้นะเราจะเริ่มเรียนจากช้าๆไปเรื่อยๆเลยนะคะอย่าง step แรกเนี่ยวันนี้ที่จะสอนจะมีอยู่6อันด้วยกันนะคะคือนี่เลยขีดแรกเลยนะคะก็คือนี้ ทุกคนเขียนตามเลยนะเขียนตามเลยนะอันนี้เนี่ยเรียกว่าเตี่ยเห็นไหมคะก็คือลากจากบนลงนะเตี่ยอันนี้เรียกว่าเตี่ยนะจ๊ะ มันอาจจะดูไม่สวยนะคะเพราะว่ามันเขียนจากในคอมมันจะดูแบบเบี้ยวๆนิดหนึ่งเตี่ยนะอันนี้เรียกว่าเตี่ย เตี่ยแล้วก็ มีคำว่าอะไรอีกมีอย่างนี้เรียกว่าเหิงอันนี้เส้นแบบนี้เรียกว่าเหิงนะจ๊ะเหิงอันนี้คือเหิงนะใครพิมพ์ได้พิมพ์มาเลยนะเหิงเหิงก็คือเส้นแนวนอนเรียกว่าเหิงนะคะ นะคะถ้าคำว่าแบ่งปันความรู้ในภาษาจีนจะพูดยังไงคือ分享知识分享知识点横ต่อมานะคะเส้นที่ต่อมาก็คือชู่ ชู่ก็คือเส้นตรงลงมาแบบนี้นี่คือชู่เตียนอันนี้คือเตียนนะคะเตียนอันนี้คือเหิงอันนี้คือชู่นะอ่ะเส้นต่อมานะคะ ที่เราจะสอนในวันนี้ก็มีนี้ เผีย เผียเผียนะคะเผียแปลว่าเส้นที่สะบัดออกไปอันนี้คือสอนพื้นฐานก่อนเดี๋ยวจะเข้าสู่ตัวหนังสือนะเผียนะคะเส้นต่อมาก็คือเส้นที่ขีดแบบนี้ลงมานะคะ หน้า นี่คือหน้าก็คือสะบัดลงมาหน้านะคะ อีกสองเส้นก็คือเส้นนี้ค่ะ ดูดีนะ เมื่อกี้เส้นตรงอันนี้คืออะไรจำเดี๋ยวนะคะขอกลับไปนิดหนึ่งเส้นตรงอันนี้คืออะไรจำได้ไหมเรียกว่าอะไรคะชู่ใช่ไหมก็จะเป็นแบบนี้ดูนะคะ ชู่อุ้ยเบี้ยวเอาใหม่เอาใหม่เขียนตามกันไปเลยนะคะเราจะเขียนช้าๆนะชู่ ชู่ถี这是竖钩竖钩นะคะอักษรจีนหลายตัวจะมีส่วนประกอบตัวนี้คือชู่โกโกแปลว่าตะขอชู่โกชู่โก นะคะแบบนี้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งที่เราจะสอนในวันนี้ก็คือดูอีกทีนะจะคล้ายๆกับชู่โกแต่ว่าไม่ใช่เขาจะเรียกว่ามันจะโค้งๆแบบนี้นะคะดูนะ มันจะโค้งๆโค้ง one go one go one go เห็นไหมคะมันจะแบบโค้ง one go แต่ถ้าอันนี้จะเป็นชู่ go อันนี้จะเป็น one go ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันเส้นนี้กับเส้นนี้คนละแบบนี่คือชู่คือเส้นตรงแล้วก็เป็นตะขอแต่นี้จะเป็นเส้นโค้ง one go นี่ก็คือพื้นฐาน โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนเส้นนี้เรียกว่าอะไรคะ这是什么这是什么กิติชีด้วยชู่ ชู่这是横竖横นะคะ竖横哎不是对不起点横竖อันนี้เส้นไหนเผีย เส้นนี้เรียกว่าอะไรคะหน้า หน้านะคะเส้นนี้เรียกว่าชูโก เส้นนี้เรียกว่า one go โอเคได้แล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเขียนตัวจีนพร้อมกันเลยดีกว่า เริ่มจุดไม่หาแล้วมาพร้อมหรือยัง นะเข้าใจยังตรงแล้วมาตรงละ点赞送答案นะโอเคเริ่มค่ะ ตัวแรกที่เราชื่อจะสอนในวันนี้เป็นพื้นฐานเนาะเอาเป็นว่าวันนี้เป็นเบสิกมากๆเลยคืออันนี้ค่ะ นี่ตัวอะไรคะใครรู้ใครรู้ ไม่ปิดพินอินไว้ไม่ให้เห็นเห็นตัวอักษรใครรู้จักตัวนี้บอกเราซื้อมาแล้วอ่านว่าอะไร ตูลิ่ว对吧这是六六นะคะแปลว่า6อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะโพสต์ให้ในอัลบั้มอักษรจีนพื้นฐานที่ต้องรู้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันได้เราจะได้ ก๊อปภาพไปฝึกฝนเองได้นะคะเราจะก็เลยใส่พินอินกับตัวเลขไว้ด้านล่างนะคะเราจะได้มองปั้งมาที่ตรงกลางก่อนนะพยายามฝึกจำให้ได้นะ โอเควิธีเขียนตัวเลี้ยวเขียนยังไงมาฝึกพร้อมกันค่ะมาดูปีชุนถือได้ดูลำดับขีดการเขียนด้วยนะคะเส้นแรกก็คือ อะไรก่อนอันนี้เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไรเตี่ยนโอเคเตี่ยนเส้นต่อมานะคะเขียนตามเราซื้อเลยนะ เหิงใช่ไหมเตี่ยนเหิง然后呢นึกเสียงตามด้วยนะว่าอันนี้มันเรียกชื่อนี่เรียกว่าอะไรคะ เผียใช่ไหมเผียอันนี้คือเผียนะคะแล้วอันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรคะหน้า ออกมาก็เป็นตัวอะไรคะ ตัว โอ้เขียนยากนิดนึงเขียน ตัวลิ่วที่แปลว่าอะไรคะ6นั่นเองนี่คือลิ่วมีกี่ขีดคะเตียนเหิงเผียหน้ามี4ขีดนี่คือตัวลิ่วนะคะก็คือตัวนี้โอเคไหมนี่คือตัวลิ่วเลยโอเค ได้แล้วนะจ๊ะ เขียนตามเลยนะคะเขียนตามนะเดี๋ยวใครเขียนเสร็จที่เราซื้อสอน10ตัวนะถ่ายภาพแล้วมาโพสให้เราซื้อดูได้นะจ๊ะว่าลายมือเป็นไงบ้างตัวต่อมานะคะ อันนี้คือเลี้ยวตัวต่อมาคืออันนี้อะไรคะตัวอะไรซันใช่ไหมซันมีเส้นอะไรบ้างมาดูกัน สีน้ำเงินบ้างมาสีน้ำเงิน โอเค开始了เหิงเหิงย่างเหิงแล้วนะแต่เส้นตรงกลางดูดีหลายคนเขียนผิดนะคะเส้นตรงกลางจะเป็นเส้นที่แบบเล็กที่สุดเลยเล็กที่สุดนะคะแล้วเส้นต่อมาก็จะเป็นเส้นที่ยาวที่สุดเลย最长的这个就是三ตัวนี้คือ三นะคะเหิงเหิงเหิงถูกต้องลินดาเขียนถูกก่อนก็ตอบถูกเหิงเหิงเหิงอ่านว่า三ที่แปลว่าอะไรคะ3นะคะใช่ก็ไปดูตัวต่อไปคือตัวอะไรเอ่ยตัวนี้รู้จักไหมตัวอะไรคะใครตอบได้ ตัวอะไร 手机我很慢手机我手机很慢ฮะมือถือช้าคายนะคายอ่ะมาดูกันค่ะตัวคายเขียนยังไงมาฝึกกัน เราเขียนตัวคายนะคะก็ให้ทุกคนเขียนอันนี้ก่อนนะ เส้นนี้เรียกว่าอะไรเหิงโอเคเหิง ต่อมานะคะเส้นนี้ต้องยาวอีกยาวกว่าเส้นบนนะเหิงโอเคไหมเหิงเหิงตัวต่อมาคืออะไรคะ อย่างเงี้ยเส้นขีดแบบนี้เรียกว่าอะไรคะแล้วโค้งๆแบบนี้ด้วยเจ้า什么เผีย เผีย เส้นต่อมาคือ ดูนะเรียกว่าอะไรตรงแดวเลย这叫什么หน้า哎不是竖啊竖横横撇竖横横撇竖叫什么开对吧开ก็คือเปิดประตูนั่นเอง开เขียนไปแล้วนะเหิงเหิงเผีย竖ใครแบบจำไม่ได้ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ PoppyYang เราซื้อเริ่มจากขีดไหนก่อนนะคะเดี๋ยวย้อนนะคะจบไลฟ์เราย้อนฝึกเองได้นะคะเราซื้อไม่ได้ลบนะทบทวนเองได้นี่คือตัวไค ที่แปลว่าเปิดนั่นเองไคนะคะไคที่แปลว่าเปิดไคเติงเปิดไฟไคเหมือนเปิดประตูนะคะตัวต่อไปไหน老师有老公了吗？有了有了有两个孩子了นะคะ下一个ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัวนี้ตัวอะไร คือตัวอะไรคะ十十มาดูตัววิธีการเขียนกันนะคะ พร้อมหรือยัง准备好了เราจะเขียน十แล้วนะต้องเขียนเส้นหลายๆคนนะมาถึงก็สู้ก่อนเลยผิดนะคะต้องเขียนอันนี้ก่อน หง ต้องเขียนหงก่อนนะคะ然后呢再写什么再写竖นี่这就是十และสังเกตไหมคะว่าเส้นตรงนี้พื้นที่มันจะสั้นกว่าด้านล่างด้านล่างต้องยาวกว่านะคะคล้ายๆตัว T เนาะคล้ายๆตัว T ภาษาอังกฤษนะคะ这就是十ที่แปลว่าอะไรคะแปลว่า10เยี่ยมมาก很好นะตัวต่อไปตัวต่อไป อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรคะ โขโขที่แปลว่าปากนั่นเองนะคะมาดูกันค่ะวิธีการเขียน เปลี่ยนเป็นสีแดงบ้างนะ <laughs> ว่าชีวันหงเสื้อหรือสีแดงอ่ะเริ่มแล้วนะตัวโขนะเส้นแรกที่ต้องเขียนนะคะ ตอบมาซื้อมาด้วยเส้นนี้เรียกว่าไงเอ่ยเส้นตรงๆแบบนี้เรียกว่าอะไรคะ ชู่对吧ชู่ชู่เส้นตรงลงมาต่อมาเส้นที่ไปแนวนอนตรงๆเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไรเหิงเหิงแล้วมันหักมุมลงมาแบบนี้จะเรียกว่าเจ๋อเจ๋อ ตรงๆลงมาแบบนี้เรียกว่าเจ๋อแล้วมันจะมีตะขอนิดนึงจะเรียกว่า go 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 ขึ้นไปเหิงเจ๋อ go เหิงเจ๋อ go เหิงเจ๋อ go แบบนี้นะคะแล้วเราก็ปิดปากเลยนะคะด้วยเส้นเดิมที่อยู่ด้านบนแบบนี้คือเรียกว่าอะไรคะ เหิงปิดไปเลยและนี่ก็คืออักษรตัวโขที่เกี่ยวกับปากนะคะอักษรภาษาจีนตัวใดอักษรตัวจีนตัวใดที่มีโขเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยก็มักจะมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับปากนั่นเองนะคะโอเค นี่ตัวโขที่แปลว่าปากนะคะ ตัวต่อไปก็คือ ตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยตัวนี้ออกเสียงว่าต้านะคะต้าที่แปลว่าใหญ่นั่นเองต้าเอาเรามาดูกันตัวต้าเขียนยังไงกันอ่ะ 开始了เส้นแรกที่ต้องเขียนของต้าก็คืออันนี้นะคะ นี่เลย เหิง เขียนเหิงก่อนนะคะหลังจากนั้นเส้นต่อไปทุกคนคิดตามเราซื้อนะว่าเส้นนั้นเรียกว่าอะไรเส้นที่เขียนลงมาสะบัดไปข้างๆอะค่ะไปทางซ้ายมือแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรคะเส้นเนี้ย เรียกว่าอะไรเอ่ยเผีย เผียนะคะ อยู่ไทยมี อะไรนะคะอยู่ไทยมีไทฟงมา泰国没有台风啊现在没有เหิงเผียเผียและเส้นต่อไปเส้นนี้เรียกว่าอะไรนะทุกคนเริ่มจากตรงนี้เลยนะตรงแบบมุมตรงนี้เลยนะคะ ค่อยๆลากลงไป นี่เลยเหมือนคนก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างนี้ออกอ่านว่าอะไรคะหน้า เส้นนี้เรียกว่าหน้าเหิงเผียหน้าออกเป็นตัวต้าที่แบบว่าอะไรคะใหญ่มากเลยเห็นไหมแขนก็กางออกไปขาก็กางออกไปเนี่ยคือตัวต้าที่แปลว่าอะไรคะใหญ่นั่นเองเหิงเผียหน้าคือตัวต้าที่แปลว่าใหญ่นะคะนี่ไงใหญ่เห็นไหมต้านะคะอ่ะตัวต่อไปมาดูกันตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ ตัวนี้คืออะไรสี ฉีก็คือฝึกฝนหรือเรียนรู้หรือที่เราได้ยินกันว่า学习学习ที่แปลว่าเรียนนั่นเองอ่ะไปดูวิธีการเขียนกันค่ะ step แรกเลย step แรกเลยนะหายซื่อหงเซอร์เพราะเราชอบสีแดงนะคะอ่ะ เส้นนี้จะคล้ายๆตัวโขเลยนะดูพร้อมกันนะคะปีส่วน เหิง เส้นนี้เรียกว่าอะไรเจ๋อ นี่เรียกว่าอะไร go เป็นนะคะเหิงเจ๋อ go เหิงเหิงเจ๋อ go เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะคะ จุดสั้นๆเลยเหมือนแต้มแต้มเล็กๆลงมาแต้มลงมาแบบนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรคะเตี่ยนใช่ไหมเตี่ยนพอเตี่ยนเสร็จแล้วนะคะเราจะสะบัดขึ้นไปเลยนะเส้นเนี้ย พืดขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะเรียกว่าอะไรคะเส้นนี้เรียกว่าอะไรคะ ทีใช่ไหมเตี่ยนเตี่ยนทีเตี่ยนทีนี่ก็เป็นอะไรล่ะ เตี่ยนทีก็ออกเสียงว่าสีตัวนี้อ่านว่าฉีนะคะที่แปลว่าอะไรนะเรียนรู้ใช่ไหมคะฝึกฝนหรือเรียนรู้อ่านว่าฉีนะคะเหิงเจ๋อโก้เตี่ยนทีสะบัดขึ้นไปเลยนี่อ่านว่าฉีที่แปลว่าฝึกฝนหรือเรียนรู้นะคะเป็นยังไง เรียนเขียนโอเคไหมชอบไหมถ้าเกิดว่า เพื่อนคนไหนที่ยังกำลังเรียนเขียนภาษาจีนอยู่หรือว่ามีปัญหาเรื่องปี่ซุ่นเนาะก็สามารถที่จะแชร์ไปให้เพื่อนๆเขาได้นะจะได้ฝึกเขียนกันเนาะเราก็เริ่มจากตัวที่ง่ายๆก่อนเพราะว่าอะไรคะ ถ้าเริ่มจากตัวซับซ้อนเนี่ยเราก็จะยิ่งงงเข้าไปใหญ่เริ่มจาก basic ง่ายๆเดี๋ยวเอาตัวเหล่านี้ค่อยๆประกอบเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนาะค่อยๆสอนไปทีละ step โอเคไหมคะ นะคะมาดูกันไม่รู้จะมองไม่ค่อยเห็นไอ้ตรงหน้าจอเท่าไหร่นะคะมาดูการตัวต่อไปนะคะ是什么呢？我们看这是小小ที่แปลว่าอะไรคะเล็กนั่นเองเรามาดูวิธีการเขียนตัว小กัน พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังงั้นเริ่มแล้วนะคะตัว小ก็ตรงนี้เลย อันนี้เรียกว่าอะไรเส้นตรงๆแบบนี้เรียกว่าอะไรคะชู่แต่ว่าชู่แล้วก็มีตะขอขึ้นไปแบบนี้เรียกว่าอะไรคะ นี่เรียกว่าอะไร go ชู่ go ชู่ go นะคะหลังจากนั้นเรามาดูสองข้างนี้กัน แต้มเล็กๆแบบนี้เรียกว่าอะไรคะแต้มแบบเนี้ยแต้มนิดเดียวเรียกว่าอะไรเตี่ยนอันนี้ก็แต้มเล็กๆอยู่ข้างๆเหมือนกันเพราะมันคือเล็กไงก็เป็นอะไรคะเตี่ยนชู่ go เตี่ยนเตี่ยนนี่คือตัวคำว่าเฉาที่แปลว่าอะไรคะเล็กนั่นเองเฉาที่แปลว่าเล็กที่小朋友เด็กๆนะคะตัวต่อมาตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยตัว จือที่แปลว่าลูกหรือเด็กๆนะคะเรามาดูวิธีการเขียนนะคะ มาดูกันนะตัวแรกเลยนะคะ <laughs> มาดูนะวิธีการเขียนนะคะตัวนี้หลายคนจะสับสนกับเฉาเราเลยต้องเอามาเป็นตัวอย่างดูนะเหิง เนี่ยเส้นตรงก็ต้องเป็นเหิงใช่ไหมเหิงคือเส้นตรงนะคะแล้วคราวนี้เราซื้อมีหักมุมปุ๊บก็ต้องเป็นอะไรคะ เจ๋อ เหิงเจ๋อเยี่ยมมากเหิงเจ๋อเหิงเจ๋ออะไรที่มันหักมุมลงมาเหิงเจ๋อเพราะเจ๋อเนี่ยมันแปลว่าหักหรือพับนั่นเองเหิงเจ๋อแล้วดูเส้นต่อมาดีๆนะคะ เส้นอันนี้นะลงมาแบบเนี้ยแบบเนี้ยโค้งๆแบบเนี้ยโค้งๆโค้งๆโอ้ยแอบมือสั่นนะคะโค้งลงมาแบบนี้แล้วก็มีตะขอแบบนี้ค่ะ รู้ไหมว่าเส้นนี้เรียกว่าอะไรคะ มันไม่เหมือนกับตัวเฉียวเมื่อกี้นะเมื่อกี้ตัวเฉียวคือสู้โกแต่อันนี้ไม่เป็นไรคะมันโค้งๆก็จะ one go one go อ้าว one เราก็ได้คำศัพท์ด้วยเพราะคำว่า one นั้นแปลว่าโค้งอะค่ะโค้งๆนะคะ one แล้วก็ go ก็คือโค้งแล้วตะขอแม่ตัวจีนมันจะมี2อันที่คล้ายๆกันคือชู่โกเมื่อกี้ก็คือที่เป็นเส้นตรงแล้วตะขอขึ้นไปจะเป็นชู่โกแต่ถ้าเป็นโค้งๆเขาจะเรียก one go อย่างตัวนี้ต้องเป็น one go ถ้าเราซื้อเขียนแค่นี้รู้ไหมคือตัวอะไรคะตัวเลอะตัวเลอะที่แปลว่าแล้วแต่ถ้าเราซื้อเติมอีกตัวเส้นหนึ่งลงไปนะคะทุกคนดูพร้อมกันใส่สีอื่นใส่สีอื่น เอาสีนี้ละกันสีน้ำเงิน เมื่อกี้ถ้าไม่มีสีน้ำเงินนะมีแค่สีแดงอย่างเดียวเนี่ยมันคือตัวเลอะถ้าเราจะใส่สีน้ำเงินตัวนี้ลงไปอีกเหิงใส่เหิงหนึ่งปุ๊บเป็นตัวอะไรทันทีคะใครตอบได้ใครตอบได้ใส่เหิงปุ๊บกลายเป็นตัว จื่อตัวจื่อที่แปลว่าอะไรคะเด็กหรือลูกนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอักษรจีนตัวใดถ้ามีตัวจื่อเป็นตัวประกอบแล้วก็เกี่ยวข้องกับลูกหรือเด็กนะแน่นอนหรือว่าเป็นอะไรที่มันเล็กๆนะคะเป็นอะไรที่มันเล็กๆก็จะใช้คำว่าจื่อแต่ถ้าไม่มีปุ๊บ เป็นตัวอะไรล่ะคะเลอะที่แปลว่าแล้วที่มันจะวางไว้หลังคำกริยาที่บอกว่าเกิดขึ้นแล้วนั่นเองเลยแต่ถ้านะคะ มีตัวเหิงเข้ามาอันนี้สีน้ำเงินปุ๊บกลายเป็นตัวอะไรทันทีจื่อทันทีโอเค นี่ก็ครบ10ตัวแล้วนะแป๊บแป๊บมา10ตัวแล้วนะคะโอเคค่ะ很好喜欢吗ชอบไหมคะ喜欢吗如果喜欢告诉我หน่อยนะคะให้เรา留言เรารู้ว่าชอบไหมเพราะว่าก็ไม่เคยมาสอนไลฟ์เป็นการเขียนแบบลงมือเขียนแบบนี้นะคะก็ปกติก็เป็นแบบว่าสอนมีตัวอักษรอ๋อชอบนะโอเคขอบคุณค่ะน้องถ้าชอบนะคะเตียนจานให้เราซื้อรู้นิดนึงแล้วก็เหลียวเหยียนให้ก็ได้นะคะวันนี้เนี่ยจะเป็นแบบพื้นฐานก่อนนะคะเราซื้อก็คิดว่าเดี๋ยวจะมาสอนการเขียนอักษรจีนทุกสัปดาห์สัปดาห์ละวันหนึ่งวันละ 15-20 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบค่อยๆเพิ่มระดับความยาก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 ขึ้นไปเรื่อยๆเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดใครที่แบบอีจิ้งโหยจี้ฉูหรอที่มีพื้นฐานการเขียนจีนแล้วก็อาจจะ skip ไลฟ์นี้ไปได้นะคะก็เอาเป็นว่าแบ่งปันให้กับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานนะคะเราจะได้จูงมือไปพร้อมกันไปด้วยกันนะคะเริ่มจากง่ายไปยากนะคะเนาะ ชอบเวลาเราซื้อสอน โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะค่อยอ่านคอมเมนต์อีกทีนะคะเพราะว่าวันนี้ ไม่ได้เตรียมiPad มาดูวันนี้รีบมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียนนะเอาไว้เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาสอนอีกการเขียนนะทุกคนก็เตรียมตัวสัปดาห์ละครั้งจะมีวันหนึ่งจำไว้เลยทุกวันทุกสัปดาห์จะมีวันหนึ่งที่สอนเขียนภาษาจีน แล้วเราก็เริ่มนึกละเอ๊ะวันไหนเราจะมาสอนเขียนภาษาจีนเอาไปทุกวันอาทิตย์ดีไหม ดีไหมจะได้แบบใครอยากมาเขียนภาษาจีนก็มาทุกวันอาทิตย์ดีไหมถ้าดีนะคะ 给老师留言เลย leave a message ไปข้างล่างว่าโอเคเรานัดทุกวันอาทิตย์ตอนเย็นมาเรียนเขียนจีนแล้วเดี๋ยวจะจัดเป็นทุกวันอาทิตย์มาเขียนจีนกันเนาะพอเขียนได้แล้วมันก็จะได้ต่อการอ่านต่อเลยนะคะจะได้อ่านแบบพวก passage ต่างๆคราวนี้นะคะเรามาทวนค่ะเสร็จแล้วต้องทวนนิดนึงอ่ะ มาดูกัน อ่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะโพสต์อันนี้นะคะขึ้นไป หน้าเพจเราซื้อจะโพสต์ไปที่หน้าเพจตรงนี้ของเราซื้อนะคะพวกเราเข้าไปดูในโฟโต้ได้ เนี่ยเราซื้อก็จะมีอัลบั้มหลายอัลบั้มมากเลยนะคะให้เราเข้าไปดูเราซื้อจะสร้างอัลบั้มใหม่นะคะชื่อว่า อักษรจีนน่ารู้แล้วกันเนาะอักษรจีนน่ารู้นะคะก็จะรวม10 ตัวเนี่ยที่เราเรียนลงไปในอัลบั้มใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเนาะแล้วก็พวกเราสามารถเซฟเก็บเอาไว้ได้แล้วก็ฝึกฝนได้เรื่อยๆนะคะวิธีการฝึกฝนนะคะจากบัตรคำที่เราซื้อทำให้อันนี้ก็คือก็พยายามที่มองไปที่ตรงนี้ก่อนตรงนี้เราซื้อใส่เล็กๆเพราะว่าเอาไว้ว่านึกไม่ออกจริงๆค่อยดูเฉลยเราก็ดูไปทุกวัน อันนี้ 六三开十口大习小子人ฝึกแบบนี้ทุกวันค่ะนะฝึกแบบนี้ทุกวันนะคะเวลาเห็นตัวนี้เราจะให้ฝึกอีกรอบหนึ่งนะคะ六三开十口大习小子人ฝึกแบบนี้วนไปนะคะทุกวันค่ะทุกวัน7วันแล้วก็มาเจอกันทีนึงก็เพิ่มอีก10ตัวเข้าใจไหมคะเนาะฝึกแบบนี้ทุกวันพอเราได้เห็นหน้ามันรู้แล้วรู้นี่คือตัวเลี้ยว step ที่2ในการฝึกต่อนะคะเมื่อกี้ถ้าเราจำตัวอักษรจีนได้แล้วว่าหน้าตาตัวนี้อ่านว่าเลี้ยว step ต่อไปวิธีการฝึกความหมายค่ะมองไปนะเราจะทำให้ดูนะคะ6 3เปิด10ปากใหญ่ ฝึกฝนเรียนรู้ เล็ก ลูกเด็ก คน ฝึกแบบนี้นะคะมันเป็นเทคนิคการจำแบบหนึ่งนะคะที่ไม่ว่าจะไม่ใช่แค่ประเทศไทยต่างประเทศก็นิยมใช้นะคะแล้วเราก็เอามาสอนเด็กๆก็ด้วยวิธีนี้ตอนแรกก็คือแบบโอเคยังไม่ต้องรู้จักความหมายหรอกเนาะก็ฝึกให้เขาจำนะคะด้วยการเปิดภาพเนี่ยตอนแรกก็ไปช้าๆกับเขาพูดแข่งกับเขาแข่งกับเขาอ่ะแข่งกับเด็กๆเนี่ย พอเปิดภาพปุ๊บอ่ะแข่งกันลิ้วใครเด็กเขาจะ ไม่ใช่เด็กอย่างเดียวผู้ใหญ่ก็จะจำได้ลิ้วอ่ะ三开十口大习小子人ไปเรื่อยๆจำได้แน่นอนฝึก3วันติดกันเราเชื่อว่าจำได้เกิน5คำแน่นอนแล้วพอเราได้ปุ๊บเราก็ฝึกภาษาไทยบ้างว่าแปลว่าอะไรใช่ไหมเพราะเราซื้อทำภาพเล็กมากเนี่ยเขาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไปสังเกตอย่างนี้ทุกคนก็จะอ๋อนี่6ค่ะ3เปิด10ปาก ใหญ่ เรียนรู้ฝึกฝนเล็ก ลูกเด็กคน แล้วนะคะจับเวลาแข่งกันเองกับเพื่อนๆก็ได้ใครพูดเร็วกว่าใครจำเร็วกว่าอะไรแบบนี้นะคะและนี่ก็เป็นวิธีการเรียนรู้การสอนอีกวิธีหนึ่งนะลองเอาไปใช้กันได้และนี่ก็คือวิธีการเขียนตัวอักษรจีนที่น่ารู้นะคะเนาะเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าหลายคนบอกว่าอยากเรียนตัวเขียนก็ทุกวันอาทิตย์เราจะมาสอนเขียนอักษรจีนนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้วันสิ้นเดือนแล้วก็เลยจะมาฝากอันนี้เอาไว้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของคอร์ส Chinese So Easy แล้วนะคะเนาะรุ่นที่2นะคะรุ่นที่2ก็ตอนนี้คอร์ส Chinese So Easy อันนี้จากราคาเต็ม 3,990 สำหรับ Early Bird นะคะคน ใหม่ก็เหลือ 2,000 บาทนะคะแล้ววันนี้วันสุดท้ายเอาพรุ่งนี้สิพรุ่งนี้วันสิ้นเดือนก็วันสุดท้ายนะคะที่จะได้ราคาพิเศษหลังจากนั้นเราจะปิดกลุ่มปิดรุ่นแล้วนะคะก็ไม่ได้รับสมัครเพิ่มนะคะคอร์ส Chinese So Easy เหมาะกับใครนะคะเหมาะกับคนที่ต้องการเรียนสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะหรือบุคคลที่แบบเรียนภาษาจีนมาแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะฟังพูดอ่านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะลองกลับมาเริ่มใหม่ที่คอร์สนี้ได้นะคะเราสอนตั้งแต่พินอินไปจนถึงคำศัพท์และประโยคนะคะที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะคะคอร์สนี้เนี่ยสามารถเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะหรือคนที่ทำงานทำธุรกิจเรียนได้หมดเป็นการปูพื้นฐานนะคะฟังพูดอ่านเขียนได้หมดเลยนะคะใครที่อยากจะเรียนอ่านเขียนก็คือพยายามดูตัวจีนไปด้วยนะคะอ่านตัวจีนหรือมีตัวจีนให้ในคอร์สทั้งหมดเนาะอยากลองเรียนนะคะไม่รู้ว่าตรงใจหรือเปล่าสามารถเข้าไป inbox ทักหาเราชื่อได้ขอลองทดลองเรียนก่อนได้นะคะชอบแล้วก็สมัครแล้วอีกอันนึงนะคะเป็นภาษาจีน business เลยนะคะ ก็จะเป็นคอร์สนี้ 这个ถ้าเกิดใครอยากเรียนด้าน business นะคะก็ขอจะแนะนำอันนี้ก็ วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะภาษาจีนธุรกิจสมัครเรียนวันนี้ลดเหลือ 1,990 บาทจาก 5,990 นะคะก็เน้นทางด้านภาษาจีนธุรกิจการซื้อขายของนะคะขายปลีกขายส่งนะคะหิ้วของมาจากเมืองจีนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราซื้อก็ยังมี บทเรียนเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการเรียกรถการเช็คอินเข้าพักการโรงแรมกินข้าวเอาเป็นว่าไปจีนรอดแน่นอนทำธุรกิจได้แน่นอนค่ะโอเคงั้นขอฝากไว้เพียงแค่นี้อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงทักทาง inbox ขอเรียนฟรีได้นะคะทดลองเรียนฟรีได้พรุ่งนี้วันสุดท้ายที่ราคาพิเศษนะคะอ้าวงั้นก็สุดท้ายนี้ ก็เราซื้อมีไลฟ์ทุกวันนะคะชวนกันมาเรียนเยอะๆนะคะแล้วก็คลิกไลค์ให้เลยแล้วแชร์แบ่งปันความรู้ให้กันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกับเราซื้ออีกทีนะคะตอนไลฟ์จะเป็น3 ทุ่มพรุ่งนี้สนุกมากอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามหน้าเพจพรุ่งนี้เลยนะคะพรุ่งนี้3 ทุ่มนะนัดกันไปเลย3 ทุ่มเจอกันนะคะโอเค谢谢大家收看再见。